สวัสดีครับ และนี่คือรายการรอบรั้วแจ๊สรายการที่จะพาทุกท่านนะครับ ไปลัดเลาะรอบรั้วโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ของเรานะครับ และในวันนี้นะครับเราจะมาลัดเลาะในเรื่องของการลดการประเมินภายในสถานศึกษานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าภายในโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์นะครับ ได้ดำเนินการตามนโยบายที่ว่าหรือเปล่านะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ตามกันเข้ามาเลยครับ เจอพอดีนะครับกับคนที่เรากำลังตามหา จริงหรือไม่ครับ ที่โรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์จัดกิจกรรมที่ไม่ส่งผลต่อการพัฒนาของผู้เรียน และมีความซ้ำซ้อนจริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงนะคะ อย่างโรงเรียนเราพวกกิจกรรมอาเซียนมันจะอยู่ในสังคม STEM อยู่ในวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือแม้แต่ English Camp ที่เราเคยจัด เราก็ใช้บูรณาการให้รวมอยู่ในโครงการที่เป็นเกี่ยวกับการเปิดโลกวิชาการ ซึ่งก็เป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนได้ด้วยค่ะ
ถือว่าเราได้คำตอบเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับลอที่ 1 และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปพบกับลอที่ 2 ตามกันมาเลยนะครับ จริงหรือไม่ครับ ที่เขาเมาส์กันว่าโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ เวลามีการประเมินเนี่ยชอบไปทำเอกสารเยอะๆ ได้ข่าวว่าเครื่องปริ้นเนี่ยพังไปแล้ว 2-3 เครื่อง จริงหรือไม่ครับ
ข่าวลวงค่ะ จริงๆ แล้วอ่ะ พวกเราวางแค่สื่อค่ะ มาดูของจริงตรงนี้ นี่ค่ะ สิ่งเดียวที่เราใช้ในการประเมิน ทุกอย่างมีอยู่ในนี้แล้วค่ะครูแชมป์
โอ้สุดยอดมากๆเลยครับ แสดงว่าโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์นะครับทันสมัยเดี๋ยวนี้นะครับเขาก็มีเป็นสแกน QR code แล้ว ถือว่าสุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆ จริงหรือไม่ครับ ที่เขาว่าโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์จัดเก็บข้อมูลและรายงานระบบข้อมูลอย่างไม่เป็นระบบทำให้คุณครูนะครับไม่สามารถตรวจเจอเอกสารได้ จริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงค่ะ เพราะว่าฉันเป็นธุรการมืออาชีพค่ะ การจัดเก็บข้อมูล บัตรประชาชน แล้วก็เอกสารต่างๆคำสั่งต่างๆ จะเข้าสู่ระบบออนไลน์ค่ะ แค่นี้ค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป๊ะเวอร์นะครับ สมกับคำเลื่องลือของธุรการมืออาชีพของโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์จริง ๆ เลยครับ จริงหรือไม่ครับ ที่เขาว่ากันว่าโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์เนี่ยชอบไปทำรายงานด้วยกระดาษ และยังให้เขียนด้วยลายมือ ล่าสุดนะครับยังได้ข่าวมาอีกนะครับว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหมดกระดาษไปถึง3ลังเลย จริงหรือไม่ครับ
เมื่อก่อนอาจจะใช่ค่ะครูแชมป์แต่สำหรับตอนนี้นะคะ การเช็คชื่อนักเรียนขาดลามาสายนะคะ โรงเรียน ของเราจะเช็คชื่อผ่านรูปแบบออนไลน์ค่ะ โดยใช้แพลตฟอร์มของ Google Sheet นะคะ เพื่อตอบสนองนโยบายการลดกระดาษของสพฐค่ะ
โอ้โห นอกจากจะตอบสนองนโยบายของทางสพทแล้วนะครับ ยังมีความทันสมัยและยังใส่ใจธรรมชาติอีกด้วย ว้าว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 กดไลค์ให้1 ล้านครั้งเลยครับ จริงหรือไม่ครับ ที่เขาว่ากันว่าโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์นั้นชอบที่จะเข้ารับการประเมินอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าภายนอก และยิ่งเมื่อที่จะใกล้วันเลื่อนขั้นเงินเดือน และประเมินวิทยาฐานะการจัดนิทรรศการเนี่ยวุ่นวายจนหัวหมุนไปหมดเลย จริงหรือไม่ครับ
อ้าวคุณแชมป์เมื่อก่อนเนี่ยนะการประเมินภายนอกภายใน สิ่งที่โรงเรียนจะต้องเตรียมก็คือเตรียมสถานที่เตรียมเอกสารเพื่อรองรับการประเมินต่างๆ แต่นโยบายสพฐปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องลดเอกสารลดขั้นตอนในการประเมิน เราจะประเมินเชิงประจักษ์เพื่อพัฒนาเพื่อให้คำแนะนำไม่มุ่งเน้นเพื่อการตรวจสอบค่ะคุณแชมป์
โอ้โห ถือว่าเราได้ข้อมูลที่ครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงทั้งโรงเรียนจริง ๆ นะครับ ในวันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ จริงหรือไม่ครับ ที่เขาลือกันว่าโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ชอบจัดการประชุมออนไซต์อยู่บ่อยๆ และยังไม่จัดทำปฏิทินทางการศึกษาทำให้คุณครูในโรงเรียนเนี่ยเขาปวดหัว และเขาก็หัวหมุนกับการทำงานของในโรงเรียนอยู่บ่อยๆ จริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ มีการประชุมเดือนละ1ครั้งค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีการจัดทำปฏิทินการศึกษานะคะ เพื่อแจกแจงกิจกรรมต่างๆ รวมถึงผู้รับผิดชอบวันเวลานะคะ จะได้ไม่กระทบต่อการเรียนการสอนของนักเรียนและคุณครูอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ถือว่าคำตอบนะครับ สุดยอดมากๆ ยอดเยี่ยมเลยครับ กดไลค์ให้1 ล้านครั้งไปเลยครับ แสดงว่าการทำงานของโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ตอบสนองนโยบายนะครับ การลดภาระงานนะครับในการประเมิน ถือว่าสุดยอดและก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ความสำเร็จของการลดภาระการประเมินสถานศึกษา 1. ครูมีเวลาในการพัฒนาการเรียนการสอน ครูและบุคลากร มีเวลาเพิ่มมากขึ้นในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียน 2. ลดความเครียดและภาระงาน การประเมินช่วยลดความเครียดและภาระงานของครูและผู้บริหาร 3. เพิ่มคุณภาพการศึกษา ช่วยให้สถานศึกษาสามารถมุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษามากขึ้น ดีปะ และสำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว JS ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งหน้าจะมีข่าวข่าวอะไรมาให้ทุกท่านทราบได้นั้นนะครับ ผมครูแชมป์จะพาทุกท่านนะครับ ลัดเลาะรอบรั้วโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพจของโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ อยากฝากบอกทุกท่านว่าม้าที่ยังว่าเร็วก็ยังต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน